สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับ วิธีการแก้ไขจำนวนนักเรียนนะครับ ให้ตรงตามจำนวนของนักเรียนที่มีอยู่ในห้องเรียนของคุณครูแต่ละท่านนะครับ เนื่องจากจำนวนนักเรียนในแต่ละห้องเนี่ยมีจำนวนไม่เท่ากันนะครับ ฉะนั้นจึงเป็นปัญหาในการแก้ไขข้อมูลในส่วนของจำนวนคนเพื่อดูยอดเกรดที่นักเรียนได้นะครับมาดูกันเลยนะครับ ตรงนี้นะครับจำนวนคนนะครับ ให้คุณครูคลิกไปที่จำนวนคนนะครับ ตอนนี้จำนวนคนของผมจริงๆมีทั้งหมด สามสิบสี่ คนนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่เรามาดูนะครับต้องการแก้ไขจำนวนคนคนใดคนหนึ่งตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ ให้คุณครูนะครับ ดับเบิลคลิกครับ ดับเบิลคลิก เสร็จแล้วนะครับจะเห็นตัวสีฟ้าฟ้าน้ำเงินตรงนี้นะครับ หรือ Data Array ตรงนี้นะครับ คุณครูคลิกนะครับ วิธีการง่ายๆเลยครับ เรามาดูอันดับแรกก่อนนะครับ เราต้องการเพิ่มจำนวนกี่คน เราเลื่อนมาดูด้านล่างครับอ่าตอนนี้เนี่ยมีอยู่ทั้งหมด สามสิบสี่ คน อยู่ในแถวที่ สี่สิบ นะครับ เราต้องการเพิ่มถึงคนที่ สี่สิบสาม ฉะนั้นจะอยู่ในแถวที่ สี่สิบเก้า ฉะนั้นคุณครูนะครับ วิธีง่ายๆก็คือ ให้คุณครูคลิกครับ คลิกคนที่หนึ่งครับ และกดชิปค้างไว้ครับ กดปุ่มชิปค้างไว้ ชิปที่คีย์บอร์ดนะครับ ค้างเอาไว้ แล้วกดคนสุดท้ายครับ อ่า ก็จะได้จำนวนคนที่หนึ่งถึงคนสุดท้าย และหลังจากนั้นนะครับ คุณครูให้คุณครูนะครับ กดปุ่ม Control Shift ค้างเอาไว้ Control Shift ค้างเอาไว้ และหลังจากนั้นกดปุ่ม Enter นะครับ Control Shift ค้างไว้ แล้วกดปุ่ม Enter เท่านี้ครับ คุณครูก็จะสามารถแก้ไขยอดจำนวนนักเรียนของคุณครูได้แล้วนะครับ อันนี้เป็นวิธีที่หนึ่ง วิธีที่สองนะครับ มาดูวิชาคณิตศาสตร์บ้างนะครับ วิธีที่สองนะครับ วิชาคณิตศาสตร์นะครับ ดับเบิลคลิกเหมือนเดิมครับแล้วคุณครูดูนะครับว่าเราเนี่ยต้องการแก้ไขในช่วงของสีน้ำสีฟ้าฟ้าน้ำเงินตรงนี้นะครับ ก็คือ Data Array นะครับ คนที่หนึ่งก็คือ เอ็ม เจ็ด นะครับนะฮะคอลัมน์ M นะครับ แถวที่เจ็ดนะครับ คือคนแรกนะครับ และคนสุดท้ายนะครับ คนสุดท้ายก็คืออยู่ในแถวที่ สี่สิบเก้า นะครับ ฉะนั้นคุณครูถ้าคุณครูจำตัวเลขของนักเรียนคนสุดท้ายได้นะครับ แถวสุดท้ายได้คุณครูก็สามารถที่จะแก้ไขตรงนี้เลยครับ พิมพ์ได้เลยจาก สี่สิบ เป็น สี่สิบเก้า นะครับ และเช่นเคยครับ ให้คุณครูกดไปที่ Control Shift ค้างไว้ แล้วกดปุ่ม Enter ครับ กดปุ่ม Enter เลยนะครับ ก็จะแก้ไขแล้วได้แล้วนะครับ ยอดจำนวนนักเรียนก็จะตรงกันก็คือ สี่สิบสาม คน ดังนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการแก้ไขนะครับจำนวนนักเรียนนะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับคุณครูไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ